พร้อมแล้วนะครับกับเกมที่ 4 ของสาย B ในค่ำคืนวันนี้ครับผมกับ แดนชำระบาปพร้อมแล้วไป Booyah กันไปโอ้ระวังนิ้วล็อกนะระวังนิ้วล็อกนะ ครับที่จะแก้ได้แล้ว BKL ตรงนี้เอาก่อนเลยครับแล้วตรงนี้ว่ายังไงครับผม KO ตรงนี้เสียใกล้คุ้งไปก่อนเลยเอาดิครับผม KO เสียไปหนึ่งเจอกับใครล่ะตรงเนี้ยเจอกับใครล่ะตรงนี้ครับ AZ ตรงนี้โซดาเก็บมาได้จากเนซี่มาหนึ่งอีกแล้ว BKL ตรงนี้เสียไป2เลยครับผมเสียไป2แล้วเหลือมะขามครับที่ชุบก่อนไหมเราโดดสุดกลับมาแล้วใต้วอลยิบีซูโซ BKL ซูโซเอาเลยครับอาดเขาไปเปิดหัวไปสวยๆครับฟีดอฟไลท์ตรงนี้ไอ้ 9G ตรงนี้ครับผมเอาดิครับ BKL เสียไปนี่เจอเหมือนกันครับ DN โตเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงไก่ตันอัดเข้าไปเอาดิครับแล้วเก็บโซนิกมาได้ครับไล่ก้าตรงนี้เสียไปหนึ่งโดดอัดเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงไหลเปิดด้วย3อีดิมแล้วเสียจีนบูไปก่อนครับตรงนี้เอ็นเราเหลือโซดาโซดาสแนปเข้าไปครับตรงนี้เหลือยายหญิงชุบยายหญิงกลับมาได้ครับตรงนี้ AZ ว่ายังไงแล้วโดนสแนปส่วนกลับมาครับ AZ ตรงนี้จะถอยก่อนหรือเปล่ายังไงล่ะครับตรงนี้เพื่อนโดดลงมาแล้ว MJN เปิดมาด้วย5อีดิมแล้วอัดเข้าไปอัดเข้าไปเอาแล้วครับตรงนี้ชิคเก้นอัดเข้าไปครับผมว่ายังไงร่างไฟตามเข้ามาเอาเดี๋ยวอัดเข้าไปอีกเม็ดเอาเลยครับแล้วเก็บแคนดี้มาได้ครับตรงนี้ MJ จบจะจบ10หรือเปล่า AZ ยังไงโซดาโซดาโซดาเปิดเข้าไปครับตรงนี้ใต้วงทีนึงครับโดนซ้ายขวาซ้ายขวาตรงนี้เอาเลยครับแล้วประธานเอ็นหรือ AZ จบขนาดไหนเอาเลยครับแล้วอาชีตรงนี้ดาวลงไปก่อนเก่งมากเลยสู้ๆครับเอาเลยครับแล้วโดนสู้กันมาครับเจ้าไม้ตรงนี้เอายังไงนะครับ SB ตรงนี้ดีอาร์เซจีตรงนี้เก็บ 9G มาได้ครับผมมาใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้ว่าไงผมดันดูยังอยู่อัดเข้าไป2ตรงนี้เหลือซีวิวแล้วซีวิวแล้วไอคึมซาลงไปแล้วเหลืออ้าวไม่หลุดเว้ยไม่หลุดเว้ยเฮ้ยเน็ตลุงเหรอลุงนึกว่าหลุดแทนครับผมเอายังไงเนี่ยโอ้โห ล็อกสไลด์ตรงนี้หรือ SB จบ GX ยังไงดังชุบเพื่อนได้อยู่แล้วอาดเข้าไปครับแล้วเก็บไก่บูมาได้ครับตรงนี้เอานี่ครับเจ้าหมูอาดเข้าไปเราเก็บอาร์ซีมาได้ตรงนี้ครับเจอกับ MJ ครับ MJ ตรงนี้เจอล็อกเซนไลท์เข้าให้แล้วครับผม MJN แล้วคนเดียวกันเรียบร้อยสิครับ GX มาเครื่องวาร์ปมาเอาเฉยแล้วตรงนี้ GX เสียไป2แล้วครับตรงนี้ RZG ตรงนี้ล็อกเซนไลท์ชุบกลับมาได้ครบที่เอาแล้วเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆหน่อยเอาสิครับตรงนี้ลูกเลงเข้าไปซาบเข้าไปซาบเข้าไปอีกเม็ดนึงเอาดิครับตรงนี้ไก่ตันเก็บมาได้อีกหนึ่งแล้วตรงนี้ล็อกเซนไลท์เสียเล็กเม็ดหนึ่งตรงนี้ครับไงขามินโดนนะครับซ้ายมาเลงสแนปเข้าไปสแนปเข้าไปเปิดหัวไป14เอาเนี่ยติดไอวอลอยู่ครับอีกซับเข้าไปเอาดิครับเราล็อกเซนไลท์เก็บดีเพย์มาได้ครับตรงนี้ RZG RZ ครับตรงนี้อาชีว่ายังไงอาชีอาร์เข้าไปโดนไป43แล้วเปิดใบเข้าไปทีนึงครับตรงนี้ล็อกเซนไลท์เก็บมาได้อีกหนึ่งเอาดิครับไงครับตรงนี้แล้ว NN ตรงนี้เอาสิครับเก็บ BKL มาน้องๆเพื่อนๆเอาดิครับตรงนี้ล็อกเซนไลท์เสียไป2เสียไป2เลยครับตรงนี้ตาตาอาดเข้าไปครับตรงนี้ไก่บูเก็บมาได้อีกครับตาตาอาดระเบิดเข้าไปอาดระเบิดเข้าไปโดนซ้ายโดนขวาเลยครับตรงนี้ล็อกเซนไลท์จีตรงนี้เหลือ2เหมือนกันเหลือนาวเอาดิครับผมแล้วโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้ตาตาโดนหลังเข้ามาเอาดิครับดีเอ็นคามินอัดรออัดแล้วล็อกเซนไลท์ตรงนี้จบไปอีกหนึ่งครับผมนี่แล้วชีเกนโดดอัดเข้าไปแล้วพี่เกว่ายังไงเอาเกสูดเข้ามาครับชีเกนดาวลงไปครับชีเกนเก็บมาได้ครับยังไงประธานเอ็นปาระเบิดเข้าอีกเม็ดนึงปาเข้าไปอัดลูกค้าตามเข้ามาครับสมิงตามเข้ามาครับตรงนี้คามินว่ายังไงใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้ไก่ตัน ไก่ตันครับไปอยู่ด้านล่างเราโดนอาจักมาครับตรงนี้เอาดิครับสมิงดาวลงไปครับตรงนี้ลูคัสจะช่วยได้หรือเปล่าลูคัสยังไงดีลูคัสยังไงดีสมิงดาวลงไปอยู่ครับตรงนี้เอาดิครับลูคัสเก็บคืนมาได้เหมือนกันครับอาจเข้าไปแล้วเก็บแฟนแนนมาได้ครับตรงนี้เสียไปหนึ่งเสียไปหนึ่งอาจเข้ามาครับตรงนี้แล้วเสียลากไฟไปอีกหนึ่งครับประธานเองเก็บคืนมาได้ครับตรงนี้ครับมีดาวลงไปเอาดิครับผมลากไฟได้มาลูคัสเก็บคืนมาได้ครับตรงนี้แล้วเหลือคนเดียว
Double kill. Triple kill.
NN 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 ยังไงครับอาจเข้ามาครับตรงนี้ NN เอาดิครับเราโดนอัดจากล่างเข้ามาเรียบร้อยครับตรงนี้ ND ZG เจ้าไก่เปิดเข้าไปเอาเลยครับแล้วเก็บ GX มาได้อีกหนึ่ง GX เสียไปหนึ่งครับตรงนี้แล้วอาจแล้วครับที่จะเปิด
Killing spree.
Booyah แรกให้กับตัวเองอาจเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงไก่สวนเข้ามาเอาดิครับ RZG เก็บคืนมาได้เหมือนกันแล้วไก่อาจเข้าไปเอาผม GX DN อาจเข้ามาครับติวว่ายังไงอาจเอายังไงดี ตรงนี้โดนเข้ามาครับตรงนี้เอายังไงเอาดิครับ GX สวนเข้าไปสวนเข้าไปทิ้งได้วอลไปทีหนึ่งลูคัสตรงนี้เอายังไงเอาดิครับผมยังไงดียังไงดี DN DN โดนสวนกลับมาครับตรงนี้เอาดิครับแล้วไก่ตามขึ้นมาแล้ว GX ตรงนี้อัดอยู่ยังไงดีเอาดิครับสอบแค่นี้อัดกันอยู่อัดกันอยู่แล้ว RZG อยู่ข้างหลังไก่บอกว่ารอไก่บอกว่ารอเดี๋ยวเข้ามาเอาดิครับเราโดนอัดเข้าไปอีกทีนึงครับตรงนี้เอาสิครับผมแล้วเหลือ1-1เหลือ1-1นะครับตรงนี้ RZG กับ GX RZG กับ GX ครับตรงนี้ DN โดนจบไปก่อนครับผม เอาอย่างไงดีครับเจ้าไก่เจ้าไก่โดนสวนกลับมาเอาดิครับผมมาดูกันครับ ไก่บูไก่บูกับ GX ติวไก่กับติวเอาดิครับไก่โดนอัดเข้ามาครับตรงนี้โดนอัดเข้าไปอีกทีนึงว่ายังไง RZG RZG กับ GX RZG กับ GX ใครใครใครจะเป็นใครใครจะเอา Booyah ใครจะเอา Booyah ยังไงดีติวไม่มียาแล้ว GX ไม่มียาหรือเปล่าไม่มียาหรือเปล่าว่ายังไงไก่ไก่อัดเข้าไปแล้วติดในวอลอยู่ครับตรงนี้โดนเข้าไปทิ้งเอาสิครับผมอัดเข้าไปทิ้งแล้วเรียบร้อยสิครับจบไปสำหรับเกมที่ 4 ครับผมเอาเรื่อง โอ้สุดจริง